สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่กศน.อำเภอวาปีปทุมนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของกศน.อำเภอวาปีปทุมเดี๋ยวเราเชิญทุกท่านเยี่ยมชมด้วยกันเลยค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ทางกศน.อำเภอวาปีปทุมจะพาท่านผู้ชมเข้าเยี่ยมชมแปลงสาธิตศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของกศน.อำเภอวาปีปทุม ซึ่งทางกศน.วาปีปทุมเราได้ทดลองปรับปรุงดินเพื่อการปลูกสลัด ซึ่งปีนี้เป็นปีที่2เรายังปลูกสลัดได้เหมือนเดิม ที่สำคัญคือต้นผักสลัดพวกเรายังต้นใหญ่ รสชาติหวานกรอบอร่อย และที่สำคัญก็คือปลอดสารเคมี และที่สำคัญที่สุดคือ สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ค่ะเห็นที่สวยงามๆแบบนี้นะคะ เรามารู้จักแปลงแรกกันเลยนะคะว่า ผักนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
ครับสำหรับแปลงแรกนี้ก็คือ Green Oak นะครับ ก็ที่เราปลูกก็จะมี3สีด้วยกันนะครับได้แก่ Green Oak Red Oak แล้วก็ Green Cos แปลงที่หนึ่งก็คือ Green Oak ครับ
นี่ green oak นะคะ
มันพุ่มสวยมากครับ ต่อมาก็จะเป็น Red Oak ครับ เราจะมีสีเข้มครับ เราไปทำสลัดโรลอะไรก็ได้ ต่อมาก็จะเป็น Green Cos ครับตัวนี้จะ เอาไปทำพวก ปิ้งปลาอันนี้ก็อร่อยครับ ก็สำหรับผักที่เราปลูกได้ธรรมชาติก็คือไม่ใช้ปุ๋ยเคมี ไม่ใช้สารเคมี แล้วก็ เพราะว่าจะทำไม่ได้นี่ก็ มีการยกแปลงขึ้นเพื่อไม่ให้ ปนโรคหรืออะไรขึ้นมากับดินครับเลยไม่ต้องใช้สารเคมี ครับ แล้วก็อันนี้เราจะปลูกทั้งปีอันนี้ก็มีอายุ 45 วันแล้วครับ ก็พร้อมเก็บเกี่ยวแล้ว ครับ ปลูกทั้งปีหมุนเวียนครับ แล้วตัวดินของเราก็เป็นสูตรที่ประหยัดดินครับ ก็คือปรุงขึ้นมาแล้วก็จะมีการราดจุลินทรีย์
ดินดำดี
ครับ แล้วก็มีทุกๆ 15 วันเนี่ยเราก็จะราดน้ำซอสนะครับ ก็เลยทำให้ผักงาม แล้วปลอดสารเคมี
อ๋อแสดงว่าการปลูกผักของศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของเราเนี่ย เรามีเทคนิคด้วยนะคะหนึ่งเราจะต้องมีดินที่เป็นสูตรของเราก็คือสูตรประหยัดดินนะคะแล้วก็สองก็คือว่า เราจะต้องทำน้ำซอสของเราเองนะคะซึ่งน้ำซอสเนี่ย
ใช่
เป็นสูตรที่เราเป็นสูตรที่เราคิดค้นแล้วก็เป็นสูตรของกศน.โดยเฉพาะนะคะน้ำซอสตัวนี้บอกว่าจะลดน้ำทุก 15 วันใช่ไหมคะเพื่อที่จะ
ใช่ครับลดทุก 15 วันครับ
ไป ช่วยในการเจริญเติบโตแล้วก็ทำให้ผักนี่สดแล้วก็กรอบด้วยใช่ไหมคะแสดงว่าที่นี่เราจะต้อง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ได้ขายผักตลอดปีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับขายได้ตลอดปีครับ
แสดงว่าวันนี้เป็นความโชคดีของเราว่าเราจะได้ชิมผักที่ปลอดสารพิษ
ครับ
100% แล้วก็
ครับ
สดสะอาดกรอบด้วยนะคะ
สำหรับท่านไหนนะครับ ต้องการผักสดๆกรอบๆใหม่ๆนะครับ แล้วก็ปลอดสารพิษ 100%นะครับแวะมาอุดหนุนได้ที่กศน.อำเภอวาปีปทุมหรือ โทรมาสั่งจองได้ที่ ลิงก์ข้างล่างนี้นะครับ ทีนี้นะครับก็แวะมา
เราได้ที่นี่
อุดหนุนเราได้ที่กศน.อำเภอวาปีปทุมแล้วมา กันเยอะๆนะครับ
อย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะคะสินค้ามีจำนวนจำกัดค่ะวันนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
Hi, welcome to our center. Today I would like to invite everybody to come to our center and see the sufficiency economic vegetable plots and the demonstrate to agriculture step by step by the expert in Wapi Pathum District, Maha Sarakham Province. And the center is beside Wapi Pathum Kindergarten, or dial is 043799335. And our center is Monday to Friday, open from 8:30 to 16:30. So come and join us and let's get healthy together.